มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนออกจากทางด้านอีสานบ้านเฮาทีนี้ครับไปที่ส่วนกลางบ้าง และก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเรื่องราวของการประกาศรางวัลศิลปินแห่งชาตินะครับ และก็ดูเหมือนว่า อุบลเรานะครับจะเป็นจังหวัดที่มีศิลปินแห่งชาติมากที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้นะฮะก็รอลุ้นว่าจะมีคนอุบลเรานี้ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติหรือไม่ครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับโดยทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะได้มีการประกาศนะครับ ข่าวนี้ผมตรวจสอบดูแล้วครับปรากฏว่าทางด้านมีมติชนและก็ไทยรัฐนำเสนอข่าวนี้ครับ และก็ดูเหมือนว่าไทยรัฐจะนำเสนอข่าวได้ละเอียดมีการสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ แต่ละคนด้วย ซึ่งก็น่าสนใจแต่ว่าผมขอเริ่มต้นจากทางด้านมติชนก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอิทธิพลคุณปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในฐานะเป็นรองประธานกรรมการ ในฐานะเป็นรองประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้มีการแถลงผลของการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งหมด สิบสอง คนด้วยกันนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสาขาทัศนศิลป์ สี่ คนนะครับ และก็สาขาวรรณศิลป์ สอง คน สาขาศิลปะการแสดงอีก หก คนครับ นะฮะ หก คน และก็ผู้ที่ได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับจะได้เข้าเฝ้ารับพระราชทานเข็มและก็โล่เชิดชูเกียรติ <coughs> และก็ได้รับค่าตอบแทนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ครับ และก็มีค่ารักษาพยาบาลตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลโดยอนุโลม เว้นแต่มีสิทธิ์เบิกจากหน่วยงานอื่นอยู่แล้วนะครับให้เบิกจากหน่วยงานนั้นก่อน ถ้าเผื่อเบิกจากหน่วยงานได้ต่ำกว่าสิทธิ์ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลก็ให้มีสิทธิ์เบิกในส่วนที่ยังขาดอยู่ได้อีกภายในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีงบประมาณครับ และก็มีค่าช่วยเหลือเมื่อประสบสาธารณภัยอีกครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งครับค่าเยี่ยมเวลาเจ็บป่วยหรือว่าในโอกาสสำคัญที่เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินครั้งละ สามพัน บาท และก็ในกรณีที่เสียชีวิตนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือบำเพ็ญกุศลศพละ สองหมื่น บาทและก็มีเงินช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้นครับ ทีนี้เราก็จะไปดูรายชื่อนะครับของผู้ที่ได้รับนะครับ นะฮะของผู้ที่ได้รับ โดยทางด้านจากทางด้านไทยรัฐครับนะฮะจากทางด้านไทยรัฐนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือบุคคลเดี๋ยวผมขอ ไล่ไปทีละคนก่อนนะฮะสิบสอง สิบสองคนนะครับ <coughs> ในส่วนของสิบสองคนนี้จะมีใครบ้างเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูว่าจะมีใครบ้างนะครับ นะฮะ สิบสองคนนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ครับ ซึ่งเขาจะมีการแบ่งสาขาออกไปนะครับหลายสาขาแต่ว่ารวมแล้วสิบสองคนทีนี้เราก็จะไปดูหน้าตาของแต่ละคนทีนี้ครับก่อนที่จะไปดูบทสัมภาษณ์นะครับ นะฮะ อ่านี่ครับ เริ่มต้นคนแรกก็คือทางด้านนายปงอัศวนิกุลครับนี่ท่านนี้ครับ นายปงอัศวนิ อัศ อัศ วินิกุลอันนี้ได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติสาขานะครับศิลปะการแสดงเป็นผู้กำกับระบบเสียงสร้างสรรค์และก็บันทึกเสียงภาพยนตร์ครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านที่สองก็คือศาสตราจารย์กิตติคุณกำจรสุนพงศรีสาขาทัศนศิลป์ ก็คือสาขาจิตรกรรมนะครับ ศาสตราจารย์กิตติคุณ ท่านที่สามนะครับ ก็คือนาย อมฤตชูสุวรรณสาขาทัศนศิลป์ทางด้านจิตรกรรมและก็สื่อผสมครับ ท่านที่สี่นะครับ นายประภากร วัฒานยกุลสาขาทัศนศิลป์สาขา สาขาทัศนศิลป์นะครับทางด้านสถาปัตยกรรมร่วมสมัยครับสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ท่านต่อไปครับนายสำเริงแดงแนวน้อยนะครับสาขาทัศนศิลป์ด้านประณีตศิลป์และก็แกะสลักไม้ครับ ท่านต่อไปนะครับนายอเนก นาวิกมูลสาขาวรรณศิลป์ครับ และก็ท่านต่อไปนางสาวอรสมสุทธิสาครสาขาวรรณศิลป์ครับ <coughs> ท่านต่อไปนะครับนายประทีปสุขโสภาสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้าน และก็ ท่านต่อไปนะครับนายประเมศบุญยชัยสาขาศิลปะการแสดงด้านนาฏศิลป์และก็โขน และก็มาถึงท่านต่อไปคือนายปี๊บคงลายทองครับ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยครับ และก็มาถึงท่านนี้ครับหลายคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับนางสุดาชื่นบานครับสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยและก็ การขับร้องครับ นี่คือจากทางด้านมติชนนะครับ ในขณะเดียวกันทีนี้เราไป ดูทางด้านไทยรัฐทีนี้ครับ ไทยรัฐนี้เขาหยิบมากับคนที่เราค่อนข้างจะคุ้นนะครับก็คือ <coughs> อาจารย์อเนก นาวิกมูลนะครับแล้วก็ทางด้าน แม่เมา ซึ่งก็เป็นกรรมการรายการเกิด The Golden Song ของช่องสามหนึ่งนะฮะ เราไปดูข้อมูลจากทางด้าน ไทยรัฐทีนี้ครับ โดยทางด้านไทยรัฐเองก็ แจ้งว่าภายหลังการประชุมนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มนะครับได้มีการแถลงข่าวผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้า และก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมว่าที่ประชุมได้มีมติ เห็นชอบบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติทั้งหมด สิบสอง รายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยสาขาทัศนศิลป์มีทั้งหมด สี่ รายนะครับก็คือศาสตราจารย์กิตติคุณกำจรสุนพงศรี ที่เรากล่าวไปแล้วนายอมฤตชูสุวรรณนายประภากร วัฒนยกุลนายสำเริงแดงแนวน้อยส่วนสาขาวรรณศิลป์มีสองรายคืออาจารย์อเนกนาวิกมูลและก็ทางด้านอาจารย์อรสมสุทธิสาคร สาขาศิลปการแสดงก็มีหกรายมีนายประทีปสุขโสภานายประเมศนะฮะนายประเมศบุญยชัยนายปี๊บคงลายทองนางสุดาชื่นบาน นางรุ่งนางรุ่งฤดีเพ็งเจริญน่าจะเป็นรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนั่นแหละครับนะครับดนตรีไทยสากลแล้วก็ขับร้องและก็นายปงอัดวินิกุลครับ โดยทางท่านท่านรัฐมนตรีเองก็บอกว่าศิลปินทุกท่านที่ได้รับการเชิดชูเกียรตินะครับมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และก็หลังจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมครับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะนำความกราบบังคมทูลเพื่อขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ เพื่อขอรับ พระราชทานเข็มชูเกียรติศิลปินแห่งชาติรวมทั้งนะครับสนับสนุนให้ศิลปินแห่งชาติเป็นผู้เผยแพร่องค์ความรู้ในแขนงต่างๆต่อสังคมด้วยครับ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับการยกย่องศิลปินแห่งชาติทำให้เห็นบุคคลทรงคุณค่าในแวดวงวัฒนธรรมและก็ทำให้เห็นว่าประเทศไทยมีศิลปินที่มีความสามารถในสาขาต่างๆที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนของประเทศครับ นักข่าวเองเข้าไปสัมภาษณ์สอบถามทางด้านแม่เมาครับสุดาชื่นบานศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปการแสดง แม่เมาเองก็ให้สัมภาษณ์ด้วยเสียงที่สั่นเครือว่ารู้สึก ดีใจ ภูมิใจ และก็ร้องไห้จนพูดไม่ออกเลยครับ เพราะว่าทั้งชีวิตนี่ครับได้อุทิศเพื่อวงการบันเทิงมาทุกรูปแบบทั้งการแสดงการร้องเพลง แม่เมาเองก็จบจากเฉลิมศาสตร์นาฏศิลป์ ก็อยากจะทำงานในสาขาที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ต่อสังคมวงการบันเทิงให้เราได้มีงานมีเงินใช้มีชีวิตที่ดีขึ้นจนถึงวันนี้ครับต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่เห็นคุณค่าของตนและก็ให้ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติอันทรงเกียรติแล้วหากมีอะไรจะให้ช่วยเหลือสังคมหรือให้ความรู้ต่อเด็กและเยาวชน ต่อจากนี้ก็มีความยินดีสนับสนุนนะครับ ถ้าเผื่อไม่ซ้อนกับงานประจำที่ทำอยู่นะครับหมายว่าถ้าเผื่อเชิญแล้วไม่ซ้อนงานกันก็พร้อมที่จะไปช่วยเหลือสังคมครับ ในขณะที่ทางด้านอาจารย์อรสมสุทธิสาครศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ก็บอกว่ารู้สึกยินดีอยากจะบอกว่าเป็นการเป็นศิลปินแห่งชาติสาขานี้ไม่ได้มีความหมายกับตนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะแต่ว่ามีความหมายกับงานสารคดีที่เรารักและก็เราต่อสู้กับงานสารคดีมานานครับสำหรับรางวัลที่ได้ครั้งนี้ถือว่าเป็นรางวัลของคนเขียนสารคดีทุกคนอยากบอกคนรุ่นใหม่ว่างานสารคดีมีคุณค่ามีความหมายลึกซึ้งอยากให้ร่วมกันสืบสานกันต่อไปครับ ส่วนทางด้านอาจารย์ปรเมศวร์บุญยชัยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าบางคนนี้อาจจะนึกไม่ออกนะฮะเดี๋ยวกลับมาที่ทางด้านมติชนครับ อาจารย์ปรเมศนะฮะนี่ฮะท่านนี้ครับ อาจารย์ปรเมศนะครับบุญยชัย สาขาศิลปการแสดงก็บอกว่ารู้สึกดีใจถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทวิชาการแสดงโขนที่ทรงคุณค่านี้และก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การได้สนองงานใต้พระยุคลบาทของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงสืบสานการแสดงโขนพระราชทานทำในช่วงกว่าสิบปีที่ผ่านมาศาสตร์และก็ศิลปะการแสดงโขนได้รับการฟื้นฟูกลับมาจนเป็นที่ประจักษ์แก่คนทุกวัยทำให้ทุกคนที่ทำงานในแวดวงโขนนะครับได้มีกำลังใจทำงานอย่างเต็มกำลังและก็ทุกครั้งที่จะท้อที่ท้อนะครับจะน้อมนำพระราชดำริของพระองค์ที่ว่าขาดทุนของฉันก็คือกำไรของแผ่นดินครับสิ่งที่พระองค์ทรงสืบสานคือคุณค่าทางด้านจิตใจเป็นความภาคภูมิใจของตนและก็ควรทำงานด้านนี้และก็มั่นใจการแสดงโขนจะไม่สูญหายไปจากประเทศไทย เพราะว่ายังมีสถานศึกษาชมรมและก็หน่วยงานต่างๆที่ยังคงยืนหยัดร่วมกันอนุรักษ์ต่อไปครับ ส่วนตัวจะมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อสืบสานการแสดงโขนพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สั่งสมมานะครับให้แก่คนรุ่นหลังด้วยความเต็มอกเต็มใจนับว่าเป็นของขวัญวันเกิดวัย เจ็ดสิบสาม ปีและก็ขอทำงาน ด้านโขนนะฮะจากการทำงานด้านโขนมาตลอดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ <coughs> ต่อไปก็เป็นอาจารย์อเนกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่คืออาจารย์อเนกนะครับ อาจารย์อเนกนาวิกมูลนะครับ บอกว่าจากนี้ก็จะ ยังคงเขียนงานสารคดีไม่หยุดเพราะว่าต้องการถ่ายทอดความรู้ให้กับสังคมนะครับตนเองจะเน้นเรื่องราวของการชำระประวัติศาสตร์นำความรู้และก็ข้อมูลที่ตรวจสอบแก้ไขได้มาเขียนทั้งเพลงพื้นบ้านประวัติบุคคลจิตรกรรมไทยการแต่งกายแบบไทยเหตุการณ์และก็สถานที่นอกจากจะได้ชำระสิ่งที่ค้างคาค้างคาใจตัวเองแล้วครับยังได้ชำระประวัติศาสตร์เพื่อให้สังคมได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้นครับ ขณะนี้ก็มีการเร่งชำระประวัติยายทองหล่อและก็ยายทองอยู่แม่เพลงพื้นบ้านที่มากความรู้ก่อนหน้านี้ชำระประวัติยายสำอางเลือดถวิลวันนี้พกในเพลงของคาราบาวที่ตนเองก็รู้จักกันอยากจะให้หน่วยงานของรัฐนะครับสนับสนุนการจัดพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อพิมพ์เผยแพร่ความรู้ต่อไปครับ นะฮะ นี่ก็คือทางด้านไทยรัฐเขาเองก็ไปสัมภาษณ์มาหลายท่านด้วยกันนะครับหลายท่านด้วยนะครับถึงความรู้สึกต่างๆนะครับ ดูเหมือนว่ารูปนี้จะขาดไปเพียงแค่คุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสครับที่ขาดหายไปนะครับ ก็ขอความแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลรับรางวัลศิลปินแห่งชาตินะครับ ต้องขอชื่นชม และก็ขณะเดียวกันนะครับ เราเองก็ลุ้นชาวจังหวัดอุบลราชธานีเราอยู่นะครับถึงแม้ว่าอุบลนี้จะได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีศิลปินแห่งชาติมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ <laughs> แต่ก็ยังลุ้นอยู่นะฮะโดยเฉพาะ อา อาจารย์โชคชัยตักโพเราก็ลุ้นมาหลายปีนะครับนะฮะลุ้นมาหลายปีเหมือนกัน ปีนี้ก็ลุ้นอยู่เช่นเดียวกันครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครต้องการที่จะมีบ้านนะครับไปที่นี่ฮะเจริญทรัพย์ครับทางด้านเจริญทรัพย์ตอนนี้เขาก็มีโครงการล่าสุดออกมาเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ ที่สองและก็โครงการที่สามครับ ก่อนหน้านี้ทางด้านเจริญทรัพย์มีโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งนะครับอยู่หน้าวัดบ้านตำแย ซอยชยางกูลสี่สิบสี่ สองครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังก็มีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถได้ถึงสองคันครับห้องกว้างขวางมากทีเดียวครับ โครงการหนึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังนะครับตอนนี้มีคนจับจองไปแล้วกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเกตเองก็เลยต่อยอดนำเอาโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งครับมาปรับปรุงใหม่ นะครับหลังคาเป็นทรงปั้นหยาแต่ว่าสไตล์ยังคงเป็นตัวบ้านนี้ยังเป็นสไตล์โมเดิร์นอยู่นะครับหลังคาทรงปั้นหยา แล้วก็เปลี่ยนสีหลังคาใหม่เป็นสี ราเกครับเทาเข้มดูหรูหรามากทีเดียวครับ ส่วนฟังก์ชันของการใช้งานยังคงเหมือนเดิมครับการก่อสร้างก็เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริง นะฮะก็ลองคิดดูว่าการก่อสร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับขนาดบ้านผมสองชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยนะครับ <coughs> วงกบประตูใช้ไม้แคน มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับพื้นบ้านใช้แกรนิโตมีการติดตั้งถังบำบัดและก็ใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับ และก็โครงการโมเดิร์นสองอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี้ตรงข้ามกับวัดดำพร้าส่วนโมเดิร์นสามอยู่ที่บ้านจันทร์ครับ ทั้งสองโครงการนี้มาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูบ้านตัวอย่างได้จากโครงการหนึ่งนะครับหน้าวัดบ้านตำแหย่ได้ครับโทรสอบถามกับคุณสุนันท์นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด หรือว่าต่อสายตรงหาออฟฟิศครับ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า ถ้าเผื่อจะไปเยี่ยมชมโครงการตัวอย่างไปได้ที่โมเดิร์นหนึ่งครับหน้าวัดบ้านตำแหย่ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ครับแรงจัดประหยัดน้ำมัน เป็นพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen สอง ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูง และก็ออฟโรดครับ และตอนนี้เขาเติมเต็มนะครับนำเอาตัว All New Mu X ตัวใหม่ครับ มีจำหน่ายแล้วครับ มิติของตัวรถกว้างสูงยาวกว่าเดิมครับ และก็กว่าคู่แข่งด้วย และตอนนี้เป็นยอดแชมป์จำหน่ายรถ เอ็ม พี วี ของประเทศไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาครับ ยอดขายจำหน่ายสูงสุดตอนนี้ครับแซงคู่แข่งไปเรียบร้อยครับ เพราะว่าด้วยมิติของรถการออกแบบที่สวยงามหรูหรา และก็ราคา ที่จับต้องได้ง่ายครับ ตัวท็อปนะครับ คู่แข่งนี้ล้านแปดแสนล้านเก้าแสนแต่ว่าตัว Mu X ตัวใหม่ตัวนี้ครับ ราคาตัวท็อปเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วถ้าเผื่อคุณเข้าไปทดสอบขับแล้วนะครับ จะพบว่านุ่มนวลมากครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี ผมเองก็ไปทดสอบขับมาแล้วครับ เป็นรถที่น่าพึงพอใจมากครับ อ่านี่คือ All New Mu X ตัวใหม่นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกทดสอบเลือกซื้อได้ที่ทางด้าน Isuzu ตามปากภาคอีสานทั้ง สี่ สาขานะครับ มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันครับ